โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้มใช่ไหมครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car Parking กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นโหมดใหม่นะครับก็คือเราจะไปเป็นคนขับแท็กซี่กันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปขับแท็กซี่เนี่ยเราต้องมีรถแท็กซี่ก่อนใช่ไหมเอออันดับแรกเดี๋ยวเราก็จะหารถอะไรที่มันมาทำเป็นรถแท็กซี่นะครับ เอาแลมโบดีกว่ามั้งทุกคน เฮ้ยผมว่าผมไปซื้อแลมโบดีกว่าว่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อรถใหม่สักคันหนึ่งนะครับผมผมอยากได้แบบว่า รถ Lamborghini นะครับผมเอาคันไหนดีเอาคันนี้ดีไหมอยากทำเป็นรถแท็กซี่อ่ะ นะครับ อ่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ผมอยากได้ตัวเนี้ยแลมโบตัวเนี้ย Aventador ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรว่ะแต่คันเนี้ยดูสวยดีนะครับน่าจะเอามาทำเป็นรถแท็กซี่นะครับผมก็ราคาล้านสองนะครับก็ซื้อเลยนะฮะรถแท็กซี่รู้สึกว่ามันจะออกเขียวเหลืองใช่ไหม เราก็จะทำให้มันเป็นสีเหลืองอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมสี่เหลี่ยมแปะลงไปนะครับขอแบบใหญ่ๆหน่อยอ่าฮะแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมาสักครึ่งหนึ่งนะครับผม สักประมาณตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นสีเขียวนะครับ นี่ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง โอเคเรียบร้อยต่อไปก็เดี๋ยวใส่นะครับผมใส่ตรงนี้ว่าแท็กซี่ส่วนบุคคลนะครับโทร หนึ่งเก้าแปดสี่นะครับผมอันนี้สำหรับ ร้องเรียนแท็กซี่นะครับถ้าเกิดขับไม่สุภาพอะไรเงี้ยขับปาดไปปาดมานะ โทรได้เลยนะครับหนึ่งเก้าแปดสี่นะนี่เป็นไงเฟี้ยวฟ้าวอาจจะแต่งไม่เหมือนนะทุกคนก็พยายามทำให้มันเหมือนที่สุดนะทุกคนนะ พยายามเต็มที่นะทุกคนทำทำให้มันเหมือนที่สุดอะนะตอนเนี้ย <laughs> ดูไม่เหมือนก็ให้มันเหมือนละกันนะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนล้อด้วยนะฮะเปลี่ยนล้ออะไรดีนะครับผมอ่ะผมใส่อันนี้แล้วกันไอ้ล้อใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกมีลาย body ล้อแค่นี้ใช่ไหมล้อดำเป็นไงทุกคนกระจกออกดำๆนะครับแล้วก็ล้อล้อเป็นล้อดำแล้วกันดูเหมือนแท็กซี่ซิ่งป่ะทุกคนอ่าฟิวฟ้าวนะทุกคนนะ อ่ะต่อไปก็ tuning กันสักหน่อยนะครับแลมโบนี่มันเป็นเครื่องอะไรอยู่แล้ววะเป็นเครื่อง วี สิบสองป่ะเพราะฉะนั้นเครื่องผมไม่แต่งนะครับผมก็จะมาแต่งตรงนี้ ตรงเทอร์โบนะครับอัปเกรดให้มันเป็นเทอร์โบสามตัวนะครับผมแล้วก็เป็นยางแบบสปอร์ตนะฮะเปลี่ยนท่อด้วยนะครับเปลี่ยนชิปด้วยใส่เบรกใหม่นะครับใส่ gearbox ใหม่เนี่ย เปลี่ยนอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็แรงม้าอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบสามแรงม้านะครับที่ เจ็ดพัน รอบนะครับ torque อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรนะฮะโอ้โห แรงน่าดูนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาเซตกันสักนิดนึงนะครับ ให้มันเตี้ยๆนิดนึงอ่าแต่ไม่ได้เตี้ยเยอะนะครับผม ออฟเซ็ตล้อก็ให้มันพอดีกับซุ้มนะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้โอเคเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะเออจริงๆมันจะต้องมีป้ายแท็กซี่อยู่ด้านบนใช่ไหมแต่ว่าเราไม่มีครับเกมนี้มันไม่มีเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาเอาเป็นหวอตำรวจแล้วกันนี่พอเราเข้ามาในเมืองปุ๊บนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาที่โทรศัพท์นะครับ swap นะแล้วก็ไปที่แท็กซี่แอปนะครับผมมี location อะไรให้เราไปรับตรงไหนบ้างนะไหนขอดูซิตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับเราจะต้องรับผู้โดยสารนะครับแล้วก็ไปส่งนู่ นค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะทุกคน ผมรับงานนี้ครับ จัดไปนะครับผม ผมชอบอัปเดตใหม่ตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ว่าแผนที่อ่ะมัน mark ได้ครับผม มัน mark ได้แบบนี้ก็ดีเลยนะ เฮ้ย มีเวลาสามสิบ สามสิบกว่าวิเพื่อรับออเดอร์ว่ะ ชิบหายแล้ว ไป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  อ๋อ เฮ้ย ผมไม่ต้องติดหวอตำรวจก็ได้นะครับ โอเคป่ะ มี มีเวลาสาม สามนาทีสี่สิบเอ็ดวินะครับผม ในการไปส่งลูกค้านะฮะ ไปไปไป เราไม่ต้องไปติดหวอตำรวจก็ได้ทุกคน เพราะว่ามันมีไอ้แท็กซี่อยู่ข้างบนนี้ให้เราเราเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปติดให้เสียตังค์นะ อ้าวชิบหายแล้วเกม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 กระตุกเกมกระตุก <laughs> ไปครับไปทุกคน ส่งลูกค้าภายในสามนาทีนะฮะ จะทันไหมเนี่ยทุกคนนะเฮ้ยผมว่าทันอยู่นะ แลมโบนะเว้ยทุกคน เออแลมโบนะจะบอกให้ ไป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 ยิงยาวยิงยาว เหมือนมีทางให้เลี้ยว โอ้โหเบรกก่อนเบรกก่อนตรงนี้ เข้าโค้งเข้าโค้ง เล่นในคอมด้วยเล่นไม่ค่อยถนัด <laughs> โอ้ยลูกค้าหน้าบูดแล้ว โอ้ยขอโทษครับคุณลูกค้า ขอโทษครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขับดีๆแล้วครับผม <laughs> ทางโค้งนี่ไม่ค่อยถนัดนะครับผม ถนัดแต่ทางตรงนะ ไปยิงยาวกันเลย let's go อุ้ยเบรกก่อนเบรกก่อน เจอทางโค้งต้องเบรกนิดนึงครับผม เพราะว่าเราขับรถแย่มากเลยนะครับ ใครที่ดูผมติดตามผมมาก็น่าจะรู้นะว่า Yamatum ของแท้เป็นไง <laughs> มันมันจะตกถนนอยู่เรื่อยเลย โอ้ลูกค้าโกรธแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมกระตุกอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอาชิบหายแล้วมาผิดทาง มาผิดทางมาผิดทางต้องขึ้นทางนี้ โอ้โหแล้วทางอะไรวะเนี่ย ให้ผมไปไหนเนี่ย จี พี เอส แม่งพาเรามาแบบว่าทางที่ใกล้ที่สุดนะครับผม แต่มันไม่คำนึงเลยว่าทางนั้นจะมายากขนาดไหนนะครับ โอเคเบรกเบรกเบรก ไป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 โอ้ยหลบรถ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ไปครับเราจะเราจะไปกันแบบนุ่มนวลนะ มันจะนุ่มนวลได้ไหมเนี่ย เกมกระตุกเหลือเกิน อยากให้ developer แบบว่าทำให้เกมมัน smooth กว่านี้สักนิดนึงนะทุกคน ไปครับผม เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีห้าสิบวินะครับ จะทันไหมเนี่ยทุกคนนะ อุ้ยอุ้ยเอาเลยเลยเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไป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 ครับไปครับ รีบไปส่งลูกค้า ให้ว่องให้ว่อง โอ้ลูกค้าจะไปไหนวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหทาง ทางโคตรโหดลูกค้าบอกเมารถมากเลย <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วถึงแล้ว ส่งลูกค้าครับ เยี่ยมยอดขอบครับ ขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับ ได้เงินมาหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็ได้ทิปอีกสี่สิบสามบาท โอ้ ถือว่าคุ้มไหมเนี่ย คุ้มไปเนี่ยทุกคน ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะทุกคนนะ จริงๆแลมโบมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ น่าจะได้หลักหมื่นนะครับผม โอ้โห อะไรได้แค่พันกว่าบาท <laughs> มาเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันต่อนะครับผม ไหนขอดูดิ รับลูกค้าตรงนี้ ส่งตรงนู้น โอ้โห โคตรไกลกันเลยทีเดียว มีตรงไหนอีก มีเยอะนะครับผม อันนี้หกนาที อ่ะ รับเลย ไปทุกคน ยิงยาวไป ไปรับลูกค้ากัน มีเวลาหนึ่งนาทีในการไปรับลูกค้านะครับผม หนึ่งนาทีก็เหลือแหล่ครับผม แป๊บเดียว อุ้ย ตรงนี้เบรก เบรก อุ้ย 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 งานเข้า งานเข้า เดี๋ยว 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 ไป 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 โอเคไป รีบไปรับลูกค้าก่อน ให้ว่องเลย ให้ว่องเลย มาแล้วครับคุณลูกค้าครับ ขึ้นเลย ขึ้นเลย เอาชิบหายแล้ว ลูกค้าไม่ยอมขึ้น ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไป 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 ไปครับ เราต้องไปทางไหนวะเนี่ย เอาสรุปกูต้องไปทางไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้ย หลอน เอาขึ้นถนน ไป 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 ไปครับ ไปครับ เลี้ยวขวานะครับผม ขับยากเหลือเกิน เกมนี้ มีเวลาหกนาทีว่ะ แสดงว่าให้ไปส่งไกลอยู่นะ โอเคครับ ไป ไปตามทางเรื่อยๆนะครับ มีทางให้เลี้ยวขวาไป ยาวไป Lamborghini แท็กซี่ครับ รับรองครับคุณลูกค้า ถึงที่หมายทันใจแน่นอน ถ้าไม่ตายซะก่อนนะนะ <laughs> ไปครับผม โอ้ยคุณลูกค้าผมโทษขอโทษ ขับรถแย่ไปหน่อยปะ ถ้าเกมมันไม่กระตุกมันจะดีกว่านี้นะทุกคน นี่เกมมันกระตุกอ่ะ มันก็เลย ขับไม่ smooth นะครับผม โอเค โอเค ใครก็ได้บริจาคโทรศัพท์แรงๆให้ผมหน่อย <laughs> ผมมาตังไปซ่อมรถหมดแล้วไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใช้แล้ว ไปครับผม ยิงยาวไปฮะ แท็กซี่ แท็กซี่ driver ไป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  แท็กซี่เราไม่ไม่กดมิเตอร์นะครับผม เราแบบรับเหมา ไปแบบเหมาอย่างเดียวนะฮะ โอเค ตรงนี้เลี้ยวดีๆ ตรงนี้มันทางโค้ง โอ้ยทำไมขับยากขนาดนี้ <laughs> มีเวลาห้านาที ไปครับ ไปครับ ยิงยาวไปครับ ลูกค้าโกรธแล้ว มึงขับรถยังไงของมึง <laughs> ดูดิ เกมมันกระตุกอะคุณลูกค้า นี่ขนาดไม่ได้เข้าห้องออนไลน์นะ ถ้าเข้าห้องออนไลน์นี่กระตุกกว่านี้อีก <laughs> ทำใจเลย ไปครับ เฮ้ย เดี๋ยว น้ำมันมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ my god เอากระตุกอีก โอ้นี่คอมผมโคตรแรงเลยนะทำไมเกมมันกระตุกได้ไงวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับผม ไม่ไหวแล้วน้ำมันก็จะหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย วันนี้ไปไม่ถึงไหนแน่เลย เฮ้ยแต่เข้าเมืองมาแล้วอ่ะน่าจะผ่านปั๊มน้ำมันอยู่หรอก หรือเปล่า หรือเปล่าเหมือนเหมือนไม่ผ่านเฮ้ยสนามบินว่ะ ลูกค้าให้มาส่งที่สนามบินเหรอ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ลัดสนามบินเลยว่ะ น้ำมันก็จะหมดเวรแล้ว คุณลูกค้าครับ น้ำมันผมจะหมดแล้วอาจจะไปถึง อาจจะไปถึงใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะไปไม่ถึงครับคุณลูกค้า <laughs> ไปไปไป ยังไงก็ต้องไปครับผม หมดไม่หมดยังไงก็ต้องไปครับ อย่าไปอย่าไป โอ้ยตายแล้วน้ำมันจะหมดแล้ว ถึงไหมเนี่ยอีกสามนาทีนะครับผม ทันอยู่มั้ง วิ่งกันสามร้อยสี่สิบโอ้โหเติมน้ำมันตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคค่าเติมน้ำมัน สองพัน นะผม เติมน้ำมัน สองพัน ดูซิว่าจะได้ค่าแท็กซี่เท่าไหร่นะครับ ดูซิว่าจะคุ้มค่าน้ำมันไหม <laughs> เติมน้ำมันที สองพัน นะคิดดู ไปครับทางตรงๆยาวๆแบบนี้ ชิวๆเลย โอ้โหสุดยอด คุณลูกค้าอยู่ไกลโคตร ไปครับแล้วก็ยิงยาวไปเรื่อยๆนะ ไปจนสุดทางอ่ะทุกคน สามร้อยเก้าสิบกว่าแล้วครับโอ้โหสามร้อยเจ็ดเอ้ยสามร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยโอ้ my god Lamborghini ครับ Lamborghini แท็กซี่ครับผม สี่ร้อยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วลูกค้าบอก มึงจะขับอะไรเร็วขนาดนั้น <laughs> เอ้ยแต่เดี๋ยวไม่ทันเนี่ยสามนาทีสองนาทีแล้วทุกคน จะทันไหมเนี่ยทุกคนนะ อาจจะไม่ทันก็ได้ว่ะ ทางมันอยู่อยู่ไกลเลยอะ เฮ้ยแต่ไม่แน่เราวิ่งเราวิ่งสี่ร้อย เราวิ่งสี่ร้อยน่าน่าจะทันอยู่นะอ่ะ ทำไปเล่นไปครับแลมโบแรงอยู่แล้ว วิ่งสี่ร้อยสิบอะครับ วิ่งกันแบบตันสี่ร้อยสิบตลอดเวลาเลยนะผม ไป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  ข้างหน้านี่มีทางโค้งหรือเปล่าวะเนี่ย แมปโหลดไม่ทันแล้วตอนเนี้ย <laughs> ยิงยาวไปครับพี่น้อง โอ้ my god ทางโค้งทางโค้งเบรกก่อนเบรกก่อนโอ้โอ้เสาไฟเสาไฟโอ้โอ้โอ้ ไปไปต่อไปต่อไปต่อ เบรกเราไม่ดีเราเลยใช้เสาไฟในการเบรกนะครับผมนะเป็นเทคนิคในการเบรกชั้นสูงเนี่ย <laughs> <laughs> ห้ามลอกเลียนแบบนะครับผม <laughs> ไปไปไป ดูซิว่าจะคุ้มค่าน้ำมันเปล่า ลูกค้าบอกเสียวจังเลย ขับรถดีๆหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเลยเลยทางเลยทาง โอ้ยเหลืออีกหนึ่งนาทีแล้ว เหลือหนึ่งนาทีแล้วทันไหมเนี่ยลูกค้าบอกจะอ้วกแล้ว <laughs> ใจเย็นครับคุณลูกค้าผมส่งถึงที่แน่นอนครับ รับรองปลอดภัยหายห่วง เมื่อกี้แหกโค้งไปแล้วทีนึง <laughs> โอเค ถึงแล้วทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงนะอ้าวเราเลี้ยวตรงไหนวะเนี่ย คุณลูกค้าครับ จะให้ผมเข้าไปทางไหนวะเนี่ยเอ้า <laughs> งานเข้าแล้วทุกคน ทางเข้ามันอยู่ตรงไหน เหลือหนึ่งนาทีแล้ว เอาชิบหายแล้วทุกคนนะ เกิดเรื่องแล้วทุกคน เข้าตรงไหนก็ไม่รู้ผมเข้าตรงนี้เลยแล้วกันเอาติดอีก เอ้ยมาติดอะไรตอนนี้เนี่ย ไปไปลูกค้าร้องไห้แล้ว เอามาติดอะไรวะเนี่ยกูจะไปส่งลูกค้า เอาเวรกรรม เดี๋ยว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  ผมพยายามออกจากตรงนี้เนี่ยออกไม่ได้ เอาแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ โอเวรละ สี่สิบสามวิไม่ทันแล้ว อะไรวะเนี่ยลูกค้ามึงมึงจะไปลงตรงไหนของโลกวะ โอ้โห ไม่ไม่เจอทางเข้าสักที แล้วผมจะไปส่งคุณยังไงล่ะคะคุณลูกค้า ค่าน้ำมัน สองพัน กูว่าไม่ได้แน่เลยดูจากทรงแล้วเนี่ย ไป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  มันให้ผมเลี้ยวเข้าแต่มันไม่มีทางให้เลี้ยวอ่ะ เนี่ย มันให้ผมเลี้ยวเข้าไปเนี่ยตรงเนี้ย มันมีทางให้เลี้ยวปะล่ะมันไม่มี มันไม่มีอะคุณลูกค้า มึงจะไปยังไงของมึงวะ <laughs> สามสองหนึ่งหมดเวลา น่าน ไม่ได้ตังค์ ไม่ได้ตังค์เดี๋ยวผมขอดูทางเข้าก่อนดิ มันไปเข้าทางไหนของโลกวะเกมกระตุกอีกโอ้เวรชีวิตนี้ทางเข้าหมู่บ้านมันอยู่ทางไหนก็ไม่รู้ครับทุกคน ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้เปล่าทางเข้าอ่ะ เออนี่ทางเข้ามันอยู่ตรงนี้มึงจะให้กูไปเลี้ยวอะไรทางนู้นโอ้โห ไปครับส่งลูกค้า โอ้ ลูกค้าเอ้ย วันหน้าไม่ต้องเรียกแท็กซี่นะ ได้ตังค์เท่าไหร่ได้ สามพันเก้าร้อย นะครับผมไม่ได้ทิปนะฮะแต่ว่าได้ สามพันเก้าร้อย ครับได้กำไรมา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเลยครับผม <laughs> คุ้มไหมเนี่ย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเมืองนะฮะ เอารถไปซ่อมก่อนดีไหมทุกคน ดูจากทรงแล้วนะ เอารถไปล้างไปซ่อมให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับผม ไหน มีลูกค้าเรียกอะไรเราอีกนะครับ เดี๋ยวเราดูสิ โอ้อันนี้หกนาทีนะครับผม หกนาที โอ้โห ไปโคตรไกล ไกลเกินไปว่ะ ไม่ค่อยอยากรับเท่าไหร่เลยทางไกลๆเนี่ย <laughs> โอ้นี่ไปนี่นี่ไปสถานีตำรวจนะครับผม โอ้ระยะทางไกลมาก เอ้า เอาก็เอาครับผม ไปไปไปรับลูกค้าก่อน น้ำมันเต็มถังก็ไม่ต้องห่วง โอเค เบรกเบรกเบรก เลี้ยวเลี้ยว ลูกค้าอยู่ไหนวะเนี่ย ลูกค้าอยู่นี่ แท็กซี่ขึ้นมาเลยครับ ไปครับผม ยิงยาว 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 ไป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  มีระยะเวลาในการไปส่งลูกค้านะครับผม หก นาทีนะฮะ ดูซิว่าเราจะไปทันหรือเปล่าครับ กับ Lamborghini Taxi ของเรานะครับผม โอ้ย เบรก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 เข้าโค้งดีๆ โอเคครับ ไป ไปเอาไอ้ไอ้นี่ fix lane ไม่ได้เหรอ fix lane ไม่ได้ไม่เป็นไร ยาวๆไปอย่างนี้ก็ได้ ไปครับ เหยียบมิด เหยียบมิด หกนาทีทันเปล่าวะเนี่ย ผมว่าน่าจะทันอยู่นะ <laughs> ทางตรงๆนะครับผม เราก็ ดันโลดันลางไปกันอย่างเดียวเลยนะ ดันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ไปกันสามร้อยห้าสิบแล้วครับผม เป็นแท็กซี่ที่แรงโคตรๆนะ ตอนแรกผมก็จะเอาแบบ รถสปอร์ตนะ ผมเอาซุปเปอร์คาร์ดีกว่านะ กลัวจะส่งไม่ทันนะ จะบอกว่าคอมผมแรงมากนะ แต่เล่นเกมนี้มันกระตุกอีกแล้วเนี่ย เอาไปกันต่อเหลือสี่นาที เอ้ยเหลือสามนาทีแล้ว โอ้ มัวแต่มัวแต่คอมกระตุกอยู่นะครับผม ไปไปทันไม่ทันก็แล้วแต่แล้วตอนเนี้ย ดูท่าแล้วจะไม่ทันแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็เอาแท็กซี่แลมโบเราไปชนมาแล้วครับผม บุบบี้เบี้ยวไปหมดเลยนะฮะ ไปครับยิงยาวไปทุกคน คุณลูกค้าครับ ถึงช้าไม่เป็นไรนะครับผม ถึงเหมือนกันนะ ถึงจะช้าหน่อยแต่ถึงเหมือนกันนะครับผม <laughs> บอกลูกค้าก่อนละ ยังไงก็ไม่ได้จะได้ทันเวลานะครับผม รู้สึกว่าถึงเวลาหมดลูกค้าก็ยังไปต่อนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทิปนะครับผม เฮ้ยมีคนเขาขายรถให้ผมอะ ขายแรก อาร์ สามสอง เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไปครับยิงยาวไปยิงยาวไป ทางตรงๆครับวิ่งสี่ร้อยครับผม ลูกค้าเสียวสันหลังแน่นอนครับ วิ่งกันสี่ร้อยขนาดนี้ ไปครับยาวไปเหลือสองนาทีเองอะ ไม่น่าจะทันว่ะดูจากทรงแล้วนะ ไม่น่าทันไม่น่าทัน แต่ก็เราจะต้องไปให้ถึงจุดหมายให้ได้ครับน่าน้ำมันจะหมดอีกแล้ว น้ำมันจะหมดอีกแล้วครับคุณลูกค้า ตรงนี้เขาให้วิ่งมาทางนี้เลยว่ะ เขาให้ผมลัดสนามมาตรงนี้เลยว่ะ ลูกค้าจะอ้วกแล้วทุกคนเหลือหนึ่งนาที หนึ่งนาทีทันไหมเนี่ย ทันอยู่มั้ง โอ้ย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 เอาเอา โอ้ยขับรถยากลำบากเหลือเกิน นี่เป็นเกมขับรถที่ขับยากที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะ <laughs> ตอนนี้มาอยู่ที่หมู่บ้านแล้วครับผม ไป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  เอามันให้ผมไปไหนก็ไม่รู้ครับตอนเนี้ย อ่าเยี่ยมยอดเข้ามาผิดทาง โอ้ engine damage อีก ไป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  ห้าสิบห้าวิทันอยู่นะ ทันอยู่นะไปทำไปเล่นไป ไปครับคุณลูกค้าจะถึงแล้วจะถึงแล้ว อีกนิดเดียว ตรงไหนตรงไหน อ้าวไม่ขึ้นให้ด้วยโอเคขึ้นมาแล้ว กระตุกจังเลยวะ ถึงแล้วครับคุณลูกค้า ได้มา สี่พันเก้าร้อย นะครับผม ได้ทิปอีกแปดร้อยสามสิบเก้าบาทนะฮะ ก็ถือว่าไม่เลวเลยครับถือว่าไม่เลวเลยเนี่ยได้มา ค่อนข้างดีเลยนะครับ มีคนบอกว่าใครมีแลมโบบ้างขอถ่ายรูปหน่อยนะเฮ้ยเรามีไงแลมโบแท็กซี่ <laughs> ดูสภาพรถซะก่อน ขึ้นแท็กซี่คันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับดูจากดูจากสภาพรถก่อน <laughs> ไม่น่ารอดบอกเลยมา รับออเดอร์ลูกค้ากันต่อนะครับผมจะไปไหนขอให้บอกนะครับเดี๋ยวผมไปส่งถึงที่แน่นอนเนี่ย คนนี้บอกว่าจะไปตรงนี้ ไหนวะ ไหนของโลกวะอ๋อตรงนี้ใช่ไหม ไปกดรับงานเลยนะครับผม มีระยะเวลาสี่สิบห้าวิในการไปรับลูกค้าเอาไปครับไปให้ว่องเลยไปให้ว่องเลย ไปให้ว่องไปให้ว่องอยู่ไหนอยู่ไหน เอ๋ลูกค้าอยู่ตรงนี้ครับผม มาแล้วครับคุณลูกค้าครับโอ้มารอแท็กซี่อยู่กลางถนนซะด้วย ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ เอาติดติด ไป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  รีบไปส่งลูกค้าครับ แท็กซี่ความเร็วสูง ค่าส่งบอกเลยว่าเราไม่กดมิเตอร์นะครับเราเป็นเหมาจ่ายนะครับผม เหมาจ่ายรอบละ สามพัน นะ <laughs> เพราะค่าน้ำมันแพงมาก กินน้ำมันพอสมควรเลยนะคันนี้ ไปยิงยาว ทางโค้งนี่เบาได้เบานะครับผมเพราะว่าอันตราย ไปครับไปครับ ยาวไปยาวไป ทางตรงๆแบบนี้ผมชอบนะ เพราะว่าไม่ได้เลี้ยวอะไรมากมายเกมนี้ขับยากมาก ขับรถยากมากทุกคน ขับให้มัน smooth นะขับยากยากเนี่ย ไปครับ โอ้ยเนี่ยขนาดเลี้ยวนิดเดียวนะทุกคน ไปไป ลูกค้าบอกเมารถแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วขับรถยังไงของคุณเนี่ย ดิฉันเมารถซะแล้วนะ ไปค่อยๆไปโอ้โห ผมเล่นบนคอมนะทุกคนมันเลยขับยากหน่อยนะขออภัยในความไม่สะดวกนะ ไปครับ ยาวไปยาวไป แซงครับ แซงครับ รถแรงแซงแซงไปก่อนนะ เฮ้ยลูกค้า อืม จี พี เอส แม่งเปลี่ยนทาง จี พี เอส มันเปลี่ยนทางกระทันหันนะ เลี้ยวกลับแทบไม่ทันเลย ลูกค้าบอกจะอ้วกแล้ว <laughs> ไปไป แท็กซี่คันนี้บอกเลยว่า ขับเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกค้าบอกจะลงตรงนี้ ไหนอะจุดสีเขียวมันไม่ยอมขึ้นอะเอาถึงละถึงแล้วครับคุณลูกค้าครับ ได้มาแปดร้อย <laughs> ไม่คุ้มกับค่าซิ่งรถเลยอ่ะโอ้โห ได้น้อยจังเลย อ่ะตรงนี้สามนาทีนะครับ ไปสามนาทีรับงาน ไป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  ขึ้นแท็กซี่คันนี้บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับ แท็กซี่เบรก ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ ไปไป โอ้หนึ่งนาทีเองเหรอ แสดงว่าอยู่ใกล้ๆนะครับผม ลูกค้าบอกร้องไห้แล้วอะ <laughs> ผมก็จะร้องไห้เนี่ยเกมกระตุกเหลือเกิน ไปยาวไป เดี๋ยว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 เลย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  ขับรถเลยขับรถเลย ลูกค้าจะลงตรงนี้มาลงอะไรกลางถนนวะ ลูกค้าจะไปไหนวะเนี่ยมาลงกลางถนนเฉย เออแปลกดีวะทุกคน อ่ะวันนี้ก็ได้ให้ดูกันเพียงเท่านี้กันละกันนะครับผมและนี่ก็คือ Lamborghini Taxi นะครับผมก็เป็นโหมดใหม่เนาะผมก็เพิ่งเห็นเนาะมันมีแอปแท็กซี่อย่างงี้ไม่รู้ว่ามันมีมานานหรือยังนะแต่ผมเพิ่งเคยเห็นเนาะทุกคน เออวันนี้ก็เลยมาเล่นเป็นคนขับแท็กซี่ให้ดูกันนะครับผมก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็ขอกำลังใจกันคนละหนึ่งคอมเมนต์กับหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนั่นเองนะครับผมเอาล่ะวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย ไปซิ่งรถกันต่อ ยาวไปพี่น้อง